การถอนอาวุธของกัมพูชา การเดินหน้าสู่การสงบสุขในภูมิภาค กัมพูชาเริ่มถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนไทย ซึ่งประกอบด้วยเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 จำนวน สี่สิบ เครื่องและปืนใหญ่อัตจรตามข้อตกลงกับไทย ในการลดความรุนแรงของภูมิภาคอย่างไรก็ตาม การถอนอาวุธนี้ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่สร้างความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่บ้าง การถอนอาวุธ การถอนอาวุธหนักและอาวุธทำลายล้างสูงจากชายแดนไทย เป็นการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการที่ตกลงกันระหว่างกัมพูชาและไทย ซึ่งเป็นการเดินหน้าสู่การลดความรุนแรงของภูมิภาค และสร้างความเข้มแข็งในการควบคุมอาวุธของกัมพูชา การดำเนินการ การถอนอาวุธจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งระยะแรกจะถอนระบบจรวดหลายลำกล้องและปืนใหญ่อัตจรตามด้วยระบบปืนใหญ่ทุกประเภท และสุดท้ายคือรถหุ้มเกราะทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้การสังเกตการณ์ของคณะ เอ โอ ที แต่ที่น่าสนใจคือการถอนอาวุธนี้เป็นการดำเนินการตามข้อตกลงที่ประชุมผู้นำภูมิภาค ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามมีความเห็นแตกต่างกันว่าการถอนอาวุธนี้จะช่วยลดความรุนแรงของภูมิภาคได้แค่ใด และอาจมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาค และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การถอนอาวุธหนักเป็นกระบวนการซับซ้อน ซึ่งต้องพิจารณาถึงความสำคัญของการควบคุมอาวุธ และความปลอดภัยของประชาชนในภูมิภาค การดำเนินการต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง และมีการตรวจสอบอย่างเคร่งครัด คุณคิดว่าการถอนอาวุธนี้จะมีผลกระทบอย่างไรกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาค มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการดำเนินการนี้การถอนอาวุธหนักเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและต้องพิจารณาอย่างละเอียด จึงเป็นเรื่องดีที่จะมีการอภิปรายและการสนทนาอย่างเป็นกันเองเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น